สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งกลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้พี่นุ่นอยู่กับรถไฟฟ้านะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นของ เอ็ม จี ที่ต้องบอกเลยว่าราคาตอนนี้นะคะ ได้รับราคาสุดพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้พี่นุ่นจะพามาชมรถ เอ็ม จี รุ่นไหน บอกเลยว่าคันนี้คุณลูกค้าจะต้องคุ้นเคยน้องอย่างแน่นอนนั่นก็คือ MG ZS EV คันนี้เป็นรุ่น X ค่ะ ราคาปกติน้องค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ได้ราคาสุดพิเศษเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันท้ายคลิปนะคะ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่วิ่งไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง สี่ร้อยสาม กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี มาพร้อมกับแบตเตอรี่ค่ะ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์นะคะขุมพลังแรงม้าค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคุณลูกค้า ที่ต้องบอกเลยว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบหก วินาทีเท่านั้นนะคะ ดีไซน์ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้มีการ minor change ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปรับเปลี่ยนหน้าตาน้องให้ดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ไฟค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมระบบ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดชาร์จไฟค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ รองรับการชาร์จไฟแบบ ดี ซี ชาร์จ และก็ เอ ซี ชาร์จ นะคะ ตัวนี้ค่ะ ดี ซี ชาร์จ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จไฟนะคะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาการชาร์จเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับการเข้าชาร์จนะคะสำหรับจุดชาร์จไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ค่ะด้านข้างดีกว่าค่ะว่าน้องทำดีไซน์มาได้สวยงามขนาดไหนสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กค่ะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ จับคู่กับยางแมสซิสค่ะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลย ซีรีส์ยางค่ะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า นะคะ slash ห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นฝาครอบล้อได้สวยงามมากๆเลยคุณลูกค้า กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันค่ะ เบ้ามือจับค่ะตัวนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยโครเมียม แล้วก็ตัวนี้มี smart keyless เรียบร้อยแล้ว รุ่น X ค่ะจะมาพร้อมกับราวหลังคาค่ะที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ panoramic sunroof ด้วย บอกเลยว่าตัวนี้รองรับน้ำหนักนะคะ ได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยค่ะ คุณลูกค้า บริเวณด้านหลังค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนบริเวณด้านหลังค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูภายด้านหลังกันสักนิดนึงก่อนก่อนที่เราจะไปดูภายในนะคุณลูกค้า MG ZSX ค่ะ ZS EV X นะคะ มาพร้อมกับสาย วี ทู แอล ค่ะ ที่ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อค่ะ กระแสไฟนะคะ แบบ สิบสอง โวลต์นะคะ สามารถแชร์กระแสไฟค่ะสำหรับสายแคมปิ้งค่ะ ตัวนี้หม้อชาบูหมูกระทะนะคะ หรือสามารถชาร์จจักรยานไฟฟ้าค่ะ โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตค่ะ มือถือนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์สายครอบครัวชอบไปแคมปิ้งแน่นอน อุปกรณ์ค่ะตัวนี้ค่ะ Home Charger ค่ะ และก็ฟรีสิทธิ์การติดตั้งนะคะ ถึง หก เดือนเลยคุณลูกค้า บอกเลยว่าครบจบมากๆ ดีไซน์ด้านหลังนะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เป็น เอส ยู วี ค่ะ เซ็นเซอร์เตือนด้านหลังค่ะ สาม จุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในดีกว่าค่ะว่า MG ZS EV X ทำมาได้สวยงามขนาดไหน สำหรับดีไซน์ภายในค่ะ ต้องบอกว่า MG ZS EV รุ่น X นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำค่ะ เป็นดีไซน์ลาย Kevlar คุณลูกค้า และตัดด้วยเส้นสายสีแดงแบบนี้เลยเบาะค่ะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะ ฝั่งคนขับค่ะ ตัวนี้จะปรับไฟฟ้าได้ถึง หก ทิศทางเลยแบบนี้เลยคุณลูกค้านี่เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ หน้าจอค่ะตัวนี้ขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ iSmart ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการคำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ การเชื่อมต่อต่างๆ ค่ะ ตัวนี้มี Wireless Charger ค่ะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับระบบ KERS ค่ะ ตัวนี้มี KERS ถึง สาม ระดับเลยค่ะ สามารถ regen พลังงานไฟนะคะ ได้ถึงน้อย ปานกลางและก็มาก ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเลยคุณลูกค้า Auto Brake Hold ค่ะ ตัว Parking Brake ไฟฟ้าตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว บอกเลยครบจบมากๆนะคะสำหรับตัว MG ZS EV และนี่เลย signature ที่พี่นุ่นบอก Panoramic Sunroof ค่ะ ตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับสายครอบครัวนะคะที่ชอบเที่ยวกิจกรรมต่างจังหวัดบอกเลยว่าตัวนี้เปิดรับวิวได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอย่างแน่นอนค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านั่งสบายมากๆคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่า MG ZS EV เขาทำมาให้กว้างขวางขนาดไหน สำหรับดีไซน์ด้านหลังต้องบอกว่า MG ZS EV เขาทำมาให้กว้างขวางนะคุณลูกค้า มีช่องแอร์ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ และตัวนี้ค่ะมีจุดเชื่อมต่อค่ะ หรือจุดชาร์จไฟถึง สอง จุดเลย นี่เลยค่ะ มีที่วางนะคะ แขนบริเวณตรงกลางค่ะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะ บอกเลยว่าครบจบนะคะสำหรับการใช้งานแบบ เอส ยู วี แล้วต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ระบบการเอ่อปฏิบัติระบบความปลอดภัยคุณลูกค้า ที่แตกต่างจากรุ่นดีนะคะ มีตัว Blind Spot ค่ะ เตือนมุมอับสายตาค่ะ เตือนเมื่อการชนเตือนในระหว่างการชนด้านหลังค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเขามีเตือนเมื่อออกนอกเลนด้วย นี่คือความคุ้มค่าของ MG ZS EV เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดพร้อมราคาสุดพิเศษกันดีกว่า ว่าคันนี้พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นอะไรให้บ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MG ZS EV รุ่น X คันนี้ ต้องบอกเลยว่าราคาตอนนี้นั้นน่ารักมาก ๆ คุณลูกค้า ราคาปกติของน้องอยู่ที่ แปดแสนเเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน จองและรับรถภายในเดือนนี้รับทันทีประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor หรือคุณลูกค้าจะใช้ส่วนลด สองแสนเก้าร้อย บาท ลดไปในราคาตัวรถจะเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับโปรเริ่มต้นดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน รับทันทีประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor นะคะ สนใจเป็นโปรไหนก็สามารถเลือกเป็นโปรโมชั่นนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลพี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่ง หรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ทันที อีกหนึ่งช่องทางค่ะ at N U N E S A L E S M G at นุ่นเซล เอ็ม จี นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วย คลิปหน้าคุณลูกค้าอยากให้พี่นุ่นมาพามาชมรีวิวรถ เอ็ม จี รุ่นไหนนะ พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไรก็คอมเมนต์ผ่านใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ